สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็พาทุกคนเข้าป่าแล้วก็ลงน้ำอีกแล้ว เนื่องจากว่าเฮาพร้อมด้วยทีมงานมาเก็บมะไข่หินนั่นเอง แต่ว่าก่อนสิลงไปเก็บมะไข่หิน ทีมงานเฮากำลังทำการห้องท้องนั่นเอง กินหยังคมสัน
อืม
ต้มหมี่นะคะ เนื่องจากว่าเฮามาฮอดนี่ก็เที่ยงพอดีพอดี เดี๋ยวถ้าเพิ่นกินข้าวแล้วเรียบร้อยเฮาจั่งสิลงไปหาเบิ่งมะไข่หิน ช่วงอาทิตย์ก่อนๆเขาเจ้ามาเขาว่ามะไข่หินหลายหลายแต่ว่าเฮามามื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่แต่ก็คือสิมีนั่นแหละ เพราะว่ามันก็เป็นยามมันเนาะ อืม เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิไปรอสอนกุ้ง แล้วก็เก็บผักน้ำนำอีกแล้วสักวันสอนกุ้งอีกแล้ว <laughs> จักหน่อยเจ้าก็คันนะเออก็อย่ามัน <laughs> มันม่วน อืม <laughs> เวลาเห็นจั่งซี้เนาะมันก็หาวอยากเอาสวิงมาสอนโลด ถ้าสมมุติว่าไล่กุ้งเดี๋ยวสิเฮ็ดตำป่นซั่วใส่มะไข่หินแซ่บๆกิน อืม แต่ว่าตอนนี้ก็
ฮะ
โซยหมี่ไปก่อน แต่ว่าก็ซื้อหมากโมมาอยู่ เดี๋ยวกินหมี่แล้วก็ปาดหมากโมกินเลยเนาะ
อืม
อืม
งานนี้ไม่ใช่มั้ย
กินนำกันที่มันสิแบบว่าเออ กินไปก่อนโลด เดี๋ยวจักหน่อยน้าสาวสิกินนำ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันได้หิว ณ ตอนนี้เราพร้อมด้วยทีมงานก็พากันลงลุย เก็บหมากไข่หินนั่นเอง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าหน้าตาของหมากไข่หินเป็นจั่งใด แต่ถ้าผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี เฮามาตั้งโดนตั้งนานก็คือสิรู้เนาะว่าหน้าตาของหมากไข่หินเป็นจั่งใด เพราะว่าเราก็พามาเก็บทุกปี เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราสิขอตัวเก็บหมากไข่หินก่อน หมากไข่หินก็มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เป็นตาสะออน น้ำก็ใสใส ไคแหน่ตั้งแต่ว่าบ่หนาวปานใดมื้อนี้ บ่มีลมพัดมาคือมื้อสองมื้อที่ผ่านมา มื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่ลมแรงแรง แต่ว่ามื้อนี้มีทั้งแดด แล้วก็บ่มีลม อืม เหมาะเจาะในการลงลุยน้ำ เดี๋ยวถ้าเก็บหมากไข่หินแล้วสิไปล่อสอนกุ้งมาเฮ็ดป่นใส่จักหน่อย เด็กน้อยมันก็บ่จักกินหรอก ส่วนหลายก็มีตั้งแต่ผู้ใหญ่อยู่แถวบ้านแหละ เขาเจ้าพากันกิน เพราะว่าเคยกินตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะ แต่ว่าเด็กน้อยรุ่นปัจจุบันนี่ก็มาม่วนซื่อๆ หลายหลายอยู่ในน้ำเนาะ มันก็สิจับอยู่ตามหินอยู่หม้องน้ำไหล หมากไข่หินนี่มันเกิดอยู่หม้องที่น้ำสะอาดบ่มีมลพิษหรือว่าบ่มีอิหยังมาเจือปนเดะ มันจึงสามารถเกิดได้ ถ้าน้ำเปรอะเปื้อน มันก็ลับสูญไป คล้ายๆคือกันกับเทา อันเดียวกัน
น้อยหอยหอยหอย
หอยหมา
ที่ตอนนี้มาของเงียบไม่ตายอยู่
แม่นเหรอ เอาใส่กระตาไว้ เอาไปจี
โอ้ยนี่มา
อันใด เอาไปตั้งไว้ที่แล้ว โอ้ยเนาะ
โอ้ อยากพักน้ำ
หมอ เอาสวิงตรงเอามันจั่งได้เพราะว่าหมากไคหินนี่มันก็สิแบบดึงๆอะคล้ายๆคือแบบเจลลี่ อันนี้ก็สิแม่นหน้าตาของหมากไคหินคล้ายๆเจลลี่อะนะ ดึงๆๆๆจะเบิ่งเป็นตาสะออนงามๆหมากไคหินนี่มันก็สิเกิดอยู่ตามน้ำที่สะอาด แต่ถ้าน้ำบ่สะอาดนี่มันก็สิบ่เกิดเดะคล้ายๆคือกันกับเถาถ้าน้ำมีมลพิษหรือว่าน้ำปนเปื้อน พวกหมากไคหินหรือว่าเถาจั่งซี้แหละมันก็บ่สามารถเกิดได้ แต่ว่าหม้องน้ำที่เราพามานี่ใสสะอาดปลอดภัยเพราะว่าเป็นน้ำอยู่กลางป่านั่นเอง สั่วแซ่บขนาดเดะนี่ หมากไคหินเราพอแล้วเด้อส่ำนี้ได้บักหลายๆหนึ่ง มีแต่สะออนจะเบิ่งมีแต่หน่วยใสๆงามๆงามๆแต่แซ่บขนาด เดี๋ยวสิไปรอสอนกุ้งบ่เทื่อใด คันได้ก็สิมาเฮ็ดน้ำป่นจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเด็กน้อยมันก็บ่กินนำเราดอก เหลือนั้นก็สิเอาเมือฝากเขาเจ้าอยู่บ้านเมือเฮ็ดกินอยู่บ้าน หลายอยู่เดะหมากไคหินก็ได้ ขนาดว่าเขาเจ้าเก็บไปขายกันคุมื้อคุมื้อเขามาเก็บอยู่นี่แล้วเขาก็เอาไปขายอยู่ในบ้านหั้นนะ ก็มีคนซื้ออยู่เดะ <laughs> เพราะว่ามันก็บ่มีโอกาสสิได้ออกมาพี้เนาะ เขาเจ้าก็คาเวียกคางาน แต่ว่าเรานี่มาเก็บสดๆเลยจะเบิ่ง ได้หลายเติบอยู่เด้อ กุ้งอยู่ในห้วยมีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่จะเบิ่ง สิได้ป่นญ้อนอยู่บ่อู้จะเบิ่งตัวนี้บักใหญ่ๆหนึ่งเนี่ย ป่นกุ้งใส่กับซั่วหมากไคหินมันก็เบิดเท่านั้นแหล้วเนี่ย โอ้ได้หลายเติบ หาว่าไปสอนคราวเดียวหนึ่งได้บักได้หลาย แต่ว่าก็พอแล้วส่ำนี้พอแต่ว่าสิใส่ป่นจักหน่อย อันนี้ก็สิแม่นหมากไคหินที่ล้างทำความสะอาดแล้ว แต่ว่าต้องเอาไปลวกก่อน ตอนนี้กำลังค้างหม้อ เดี๋ยวถ้าหม้อร้อนสิเอาหมากไคหินลงไปลวก ออนซอนแต่กุ้งจะเบิ่ง กุ้งอยู่ห้วยมันโตใหญ่ แต่ว่ากุ้งอยู่ท่าน้ำเราไปสอนมื้อนั้นหั้นน้อยน้อยหนึ่ง ก็เป็นอันว่าแล้วเรียบร้อยสำหรับซั่วหมากไคหินของเรา หน้าตาก็สิประมาณนี้ หมากไคหินเราก็สิเอาไปต้มให้มันสุก หลังจากนั้นก็เอากุ้งไปต้มใส่กับน้ำปลาแดก แล้วก็มาเฮ็ดน้ำป่น ก็คือใส่พริก แล้วก็มีหอมบัวหัวแดงหัวหนึ่งก็เลยว่ามาซอยใส่ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บสุด เป็นอาหารจากธรรมชาติ เฮ็ดเอง หาเอง กินเองพร้อม <laughs> มาเด้อ เนี่ย อืม กุ้งก็กุ้งใหม่ๆ หมากไคหินก็หมากไคหินสดๆ อื้อ เบิดเท่านั้นแหล้ว อิหยังที่มันสดนี่มันก็สิแซ่บ อืม แต่ว่ากุ้งก็ตำบ่แหลกหรอก เพราะว่าบ่มีครกตำ เอาบ่วงยองเอา ก็สิได้ประมาณนี้ ตั้งใจว่าสิมาเก็บซื่อๆแล้วก็สิเมือซั่วกินอยู่เรือน แต่ว่า ถือหม้อมาต้มหมี่แล้วก็ถือน้ำปลาแดกมานำก็เลยว่า อ้าว เดี๋ยวซั่วกินจักหน่อยเพราะว่ามันได้กุ้ง คันบ่ได้กุ้งเราก็สิบ่ซั่วกินดอก อืม เด็กน้อยมันก็บ่กินนำเพราะว่ามันกินต้มหมี่แล้วก็หมากโม อืม อืม แซ่บ หมากไคหินมันก็สิดึ๋งๆคล้ายๆเจลเยลลี่หั้นนะ แต่ว่าบ่มีรสชาติ เป็นรสชาติเย็นเย็น บอกบ่ถูก <laughs> ถ้าผู้ใดเคยกินเทาก็สิตระกูลเดียวกันนั่นล่ะ เพราะว่ามันก็เกิดอยู่ในน้ำคือกันเนาะ น้ำสะอาดเดะมันจั่งเกิด หรือว่าสิเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกตะไคร่น้ำ อืม อยู่แถวทางเหนือก็สิแม่น อิหยังวะ ไค เออ อันนั้นเขาเจ้าก็เอามาหมกมาแกง แล้วก็มาเฮ็ดแนวกินสารพัดเลยแหละ แต่ทางบ้านเราก็สิมีพวกเทาแล้วก็หมากไคหิน
ตาซ้าย
ตอนนี้ทีมงานเราก็พร้อมเดินทางกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็สิแม่นบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ห้างนะ <laughs>
มาใช่
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เพราะว่าทางสิเมือนี่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแหน่จักหน่อย ก็เลยว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ไป เอารถออก กลับเรา ส่วนว่าเสี่ยบุญกับเสี่ยคมสันนี่ขี่รถจักรบ่เป็นเด้อ แค่นี้ตั้งแต่ว่าเสี่ยใหญ่นะคะ เพิ่นขี่รถเก่งขนาด ขนาดว่าขาบ่ถึงนี่ก็ยังแยงแยะแยงแยะ <laughs> ไปคมสันเกาะแอวดีๆ
โอ้คิงเลยอ่ะ
เป็นจั่งใด
โอ้ยมันคิงไปอ่ะ
<laughs> ก็อย่ามันหลอกซ้ำคิงอะนะ มันแข็งอยู่แนวรถมันแนวนั้นเนาะ
คือหวาน เออในบริสุทธิ์
เออบ่ต้องสูบมันหรอกไป เมือ
คิงกับคิงอ่ะโอเค
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเบิ่งวิดีโอกันแล้วกันเนาะ ไปละ บ๊ายบาย